ส่วนช่วงนี้ลองมาดูที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะ ณ เวลานี้ในประเทศไทยของเรา มีการเฝ้าระวังสายพันธุ์และการกลายพันธุ์โควิด สิบเก้า เช่นกันค่ะ โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณดรวสันต์จันทราทิตย์หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล มีการเปิดเผยถึงการสุ่มถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากตัวอย่างที่ส่งมาทั่วประเทศ อันเป็นการประสานงานกันระหว่างศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี และกลุ่มพันธมิตรโควิด สิบเก้า Network Investigation โดยข้อมูลรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมของตัวอย่างทั้งหมดที่เราถอดได้ จะถูกอัปโหลดขึ้นไปบนฐานข้อมูลโควิดโลกเลยนะคะ เพื่อที่จะให้นานาชาติร่วมกันใช้ประโยชน์ในด้านของการป้องกัน ดูแล และรักษาโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งจากการวิเคราะห์สัดส่วนของโควิดกลายพันธุ์ในประเทศไทยด้วยแอปพลิเคชัน NextGen Thailand พบ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด หรือ Alpha ร้อยละสิบเอ็ด บี หนึ่งสามห้าหนึ่ง หรือ Delta ร้อยละสิบสี่ บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสอง หรือ Delta ร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด และสายพันธุ์ย่อยของ Delta อีก สี่ ตัวด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วย เอ วาย สี่ หรือ บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองสี่ ช่วงที่พบเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี สี่ ราย บุรีรัมย์ หนึ่ง ราย กำแพงเพชร หนึ่ง ราย เชียงใหม่ หนึ่ง ราย สมุทรปราการ หนึ่ง ราย ชลบุรี หนึ่ง ราย เอ วาย หก หรือ บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหก ช่วงที่พบเดือนกรกฎาคมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย เอ วาย หนึ่งศูนย์ หรือ บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ช่วงที่พบเดือนกรกฎาคมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย เอ วาย หนึ่งสอง หรือ บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งห้า ช่วงที่พบเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หนึ่ง ราย สุราษฎร์ธานี สอง รายค่ะ ทางด้านนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุออกมาด้วยนะคะ ว่าเนื่องจากจำนวนที่พบอยู่ในขณะนี้ถือว่าน้อยมากทำให้การแยกย่อยของสายพันธุ์เดลต้าทั้งสี่ตัวยังไม่มีข้อมูลออกมาค่ะว่ามีความดื้อต่อวัคซีนมากน้อยขนาดไหนและมีอาการต่างๆแตกต่างจากสายพันธุ์แม่เดลต้าอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปสำหรับสายพันธุ์ย่อยของเดลต้าทั้งสี่ตัวนี้ยังพบในต่างประเทศด้วยนะคะนั่นคือที่อังกฤษ สเปน เดนมาร์ก และสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นย้ำเลยว่ายังไม่ใช่สายพันธุ์ไทย ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกหลานของสายพันธุ์เดลต้าที่พบในประเทศไทยก็ตาม เพราะโดยธรรมชาติของสายพันธุ์ไวรัสเนี่ยถ้าเกิดพบว่ามีการระบาดจากคนสู่คนจำนวนมาก ก็จะยิ่งมีโอกาสเกิดการกลายพันธุ์หรือเกิดสายพันธุ์ย่อยได้อีกนั่นเองค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ